ร้อยวันพันปีเพื่อนคนนี้ไม่เคยทักมา ล่าสุดนางทักมาจ้า เพื่อน ได้ข่าวว่าขายของออนไลน์หรอ แกเป็นไงบ้างวะ ขายดีไหมเอ่ย แกขายอะไรบ้างวะ ฉันขอไปลองใช้ดูก่อนได้ปะ เนี่ย ถ้าใช้ดีอ่ะ ฉันจะมาเปิดบิลกับแกเลยว่ะ โถ น้อยๆหน่อยค่ะเพื่อน มีแต่เขาจะสนับสนุนกัน นี่เล่นมาขอใช้ฟรีๆ เพื่อนดีๆ คงไม่มีกันแบบนี้หรอกค่ะ เลิกคบสิคะ รอไร you know ล่าสุดมีน้องคนหนึ่งทักมา ตามมาจาก TikTok พี่คะในคลิปนี้มีกี่ก้อนคะ แล้วราคาเท่าไหร่บ้างคะ แล้วมีโปรอะไรบ้างคะพี่ ถามเยอะมาก แล้วเร่งให้เราตอบ พี่คะตอบหนูหน่อยค่ะ สัว กูบ่แม่นรถด่วนสายใต้เด้ แล้วสรุปคือนางบอกขอไปเก็บตังค์ก่อนนะคะพี่ ตังค์หนูไม่พอค่ะ โว้ย อีหยังสู เล่นกูขี้แตกขี้เตน นึกว่าจะสั่งแล้วก็โอนเลย
ล่าสุดมีหญิงสาวท่านหนึ่งทักมา พี่คะ ทองอยู่ในก้อนสบู่จริงเหรอ ทองปลอมหรือเปล่า หนูเห็นคลิปเจ้าของแบรนด์หย่อนทองลงไปอ่ะ เขาเอาทองปลอมมาหลอกล่อหรือเปล่าคะ ว่าซั่น ตื่นค่ะ ตื่นเด้อค่ะ จะมาทองปลอมอีหยังคะสาว เขาจะเอาทองปลอมมาหย่อนให้มันเสียชื่อเสียงแบรนด์เพื่อ เขาแจกเขาก็แจกจริงค่ะ แต่เขาไม่ได้แจกทุกก้อน เข้าใจคำว่าลุ้นเอาไหม ของแบบนี้มันขึ้นอยู่ที่ดวงจ้า ว่าแล้วก็ขึ้นรูปที่ตัวแทนได้ทองไปดีกว่า ทองจริงจ้า บ่แม่นทองทิพย์เด้อ พี่คะ หนูขอเลิกขายนะคะ หนูทำไม่เป็นค่ะ หนูทำไม่ได้ ทำคลิปไปก็ไม่มีคนดู คนเม้น คนสนใจเลยค่ะ หนูท้อค่ะ แล้วหนูก็เหนื่อยมากด้วย พี่ช่วยซื้อคืนหนูด้วยค่ะ ว่าซั่น จะมาซื้อคืนอีหยังสาว ถามจริงๆเถอะ เวลาที่แบบไปซื้อส้มตำแล้วมันสิแตกไม่ได้ แล้วมันไม่แซ่บเนี่ย เธอจะกล้าไปขอคืนเงินเขาไหม ก็ไม่ เอาเวลาที่มานั่งบ่นเสวนาตรงเนี้ย ไปฝึกฝนพัฒนาตัวเองให้ขายได้ขายดีดีกว่าไหม แล้วพี่นะ กว่าที่จะขายได้ กว่าที่จะมี